MTK วันนี้มีโปรเจกต์ใหญ่คือต้องประกอบพัดลมและตีลัง เพื่อจะส่งออกต่างประเทศ ประเทศที่เราจะไปก็คือมาเลเซีย โจทย์ที่ทางเราได้รับมาก็คือ เราต้องตีลังให้ได้มาตรฐาน ที่บรรจุลงในกล่องจะเป็นหน้าพัดลม ขนาดของโครงพัดลม 42 คูณ 42 และตอนนี้สินค้าก็ได้ประกอบเสร็จแล้ว และตีลังได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะครับ คือการเตรียมจัดส่ง จัดของอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้สินค้าเสียหาย และทุกอย่างผ่านการ QC อย่างเป็นขั้นตอน ขอบคุณที่ลูกค้าได้ไว้วางใจ MTK และเราจะนำไปพัฒนาต่อยอดให้ดีกว่าเดิมครับผม แล้วพบกันใหม่